เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ victor นะครับของช่างไทยแลนด์สมบูรณ์ยังนี่ 100% ยัง
เหลือแต่ไล่น็อต
อ๋อเหลือแต่ไล่น็อตนะครับนี่ นอกนั้นนะครับเรียบร้อย ยางนะครับยังไม่ได้สัมผัสราดยางเลยนะครับ โอ้ แหลมเลยแหลมเลยงบประมาณเท่าไหร่ครับนี่
3 เกือบ 40,000แล้ว
เกือบ 40,000 แล้วนะครับ รู้ๆกันอยู่นะครับสายปั้นนะครับ เฉพาะแต่ท่อนะครับก็โอ้ แพงแล้วนะครับ 3,000 กว่านะครับ ชึบ นี่ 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 วันนี้ให้ดูออเดิร์ฟก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เสร็จจริงนะครับจะมารีวิวให้ละเอียดยิบให้ดูเลยนะครับ สวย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 นะครับ